สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ PROXIE Arcade นะครับผมพวกเราก็กลับมาอีกรอบนึงแล้วนะฮะอองลีวันนี้เรามีเกมอะไรเล่นครับผม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอ้า
เพราะไม่เคยบอกเรา
เขาไม่ได้บอกคุณเหรอ
ไม่บอก
เฮ้ยเรารู้กันหมดแล้วนะเอาคุณไม่รู้ได้ไงเนี่ย
รู้อะไร
พี่ก็ไม่รู้พี่ก็มั่วขอโจทย์เกมวันนี้หน่อยว่าวันนี้เกมจะเป็นรูปแบบอะไรเฮ้ย
มอบคัมภีร์ให้พี่กันครับ
โอ้ขอบคุณครับผม
นี่
ชื่อเกมมีชื่อว่าทรงตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่งกติกาคือจะทำการแข่งขันกันทั้งหมด2รอบคือรอบผู้ท้าชิงและรอบชิงชนะเลิศรอบผู้ท้าชิงนะครับจะแบ่งการแข่งขันออกเป็น3รอบโดยจะจับฉลากเลือกคู่ต่อสู้แบบ1ต่อ1แข่งกันเพื่อหาผู้ชนะ1คนจากแต่ละรอบส่วนรอบชิงชนะเลิศเนี่ยผู้ชนะจากทั้ง3รอบต้องมาเจอกันเพื่อค้นหาผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ทวิสเตอร์ เกมวิธีการเล่นนะครับ1คือกรรมการเนี่ยจะทำการหมุนจานหมุนว่าจะให้วางมือหรือเท้าข้างไหนไว้ที่ช่องไหนในตาราง2ผู้เล่นจะต้องทำตามคำสั่งโดยห้ามไม่ให้เข่าและข้อศอกแตะพื้นส่วน3นะครับผู้เล่นคนไหนที่เข่าหรือข้อศอกแตะพื้นก่อนจะถือว่าแพ้ทันทีผู้ชนะคือคนที่อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายขอให้โชคเข้าข้างพวกคุณทุกคน
อย่างนี้เกมนี้ก็ต้องใช้ความยืดหยุ่นพอสมควร
ใช่ครับผมก็ขอบคุณแฟนที่มา อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยโอ้พวกคุณเนี่ยนะเราว่าเราเตรียมตัวเล่นเกมดีกว่า
โอ้ย
นี่ไง twister อ๋ออีก
นี่
ไม่ใช่อันนู้นอะไรกันเนี่ยโอ้
มันเป็น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพังเราเล่น
ไม่อันนี้ไว้สุ่มไงว่าแบบ
อ๋อเนี่ยใช่ใช่ก็คือเราจะหมุนอย่างนี้นะฮะทุกคนแล้วก็
ไม่
คุณผมไม่หมุนแล้ว เป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก
จะไม่สนใจของแบบ
อันนี้เขา
ที่คือถือสักพักแล้วคือไม่มีคนสนใจเลย
มาปู
แต่มันมีสองด้าน
ด้านนี้แหละถูกแล้วปูเลย โอเคครับผมก็เราจะมาทำการจับฉลากกันครับว่าใครจะได้เจอใครครับผมเพราะว่ามันจะต้องมีการแข่งทั้งหมด3คู่ด้วยกัน
ย่
ย่าขอฉลากด้วยฮะ ดำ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 สองสาม
เอ้ย
ว่าเชียร์องลี
เบอร์หนึ่งครับ
อันนี้คือเบอร์เดียวกันเจอเบอร์เดียวกัน
เอ้า
เหมือนรู้อ่ะ
เฮ้ย
เหมือนรู้อ่ะมันยืนเรียง
อันนี้เตรียมหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ได้เตรียมจริงไม่ได้เตรียมจริง
มันคือนี่ไงเพราะว่ามีเฮียบัสไงเขาก็เลยจัดระบบให้เรียบร้อยแล้วไง
โดนเฮียบัสดูอยู่นู่น
อ๋อใช่เฮียบัสอยู่เฮียบัสนั่งยิ้มอยู่
เฮียบัสไม่น่าดู
ตอนนี้เราก็ได้คู่แล้วนะครับผม
ไปครับ
เกมนี้ไม่มีทีมครับเกมนี้คือ survival เท่านั้นครับผู้ชนะมีเพียงแค่คนเดียวครับผม
เพราะฉะนั้นเราไปคู่ที่หนึ่ง
คู่คุณหรือเปล่า
ไม่คู่ที่หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ไม่เขาจะไล่จากหลังไปหน้าหรือเปล่า
ไม่สิก็คู่เบอร์หนึ่งอ่ะ
อ๋อเบอร์หนึ่งเหรอโอเคโอเคคู่ผมก่อนก็ได้
ไปจุบไปแล้วหลังหรือไปหน้า
โอ๊ยผมว่าเราเล่นอะไรดีกว่า
ตามไม่จะมีเลขไว้ทำไมเราโอ้ย
อะไรเราสามารถ3 ต่อ 1ได้
Round one.
เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ในวันนี้นะครับ แล้วเราก็จะเริ่มสปินกันนะครับ
มา
พร้อม1 2มือซ้ายอยู่ที่สีแดงครับ
คิดเยอะคิดเยอะคนนี้คิดเยอะ
มือซ้ายอยู่ที่สีแดงฮะ
อ่ะ
มันที่เดิมอ่ะอย่าหาใส่ออกเลย
ก็คือวางซ้ำปะ
วางซ้ำที่เดิม
เปลี่ยน
ขาขวาอยู่ที่สีแดงครับ ยกขาซ้ายขึ้นครับ
โอ้ยได้อยู่
มือขวาอยู่ที่สีแดงครับ
นี่มันการบอลดีกว่า เฮ้ยวิ่งแข่งนี่วิ่งแข่ง
โอ้ย
วิ่งแข่ง นี่วิ่งแข่งนี่วิ่งแข่ง
ว่ายน้ำ
เฮ้ยกำลังจะออกตัว
ขาซ้ายอยู่ที่สีเหลืองครับ
เดี๋ยว
นี่
เมื่อกี้ข้อเข่า เฮ้ยได้
ต่อนะต่อนะ
ได้อยู่
มือซ้ายอยู่ที่สีเขียวครับ มือซ้ายอยู่ที่สีเหลืองครับ ยกแขนขวาครับ มือซ้ายอยู่ที่สีเขียวครับ มือซ้ายอยู่ที่สีแดงครับ
พี่กันชนไหม ตั้งใจคุณตั้งใจ
ไม่
มือขวาอยู่ที่สีฟ้าครับ
ยกขาซ้ายขึ้นจบเลย
ยกขาซ้ายไปที่สีเหลือง
สไปเดอร์แมน
ยกขาซ้ายขึ้นครับ
ถ้าก้นโดนพื้น
ก็คือแพ้
อันนี้คือถ้าสมใครล้มก่อนก็แพ้เลยใช่ไหม
ถ้าก้นโดนพื้นคือแพ้
แขนซ้ายยกขึ้นครับ
ขยากขยากขยาก เดี๋ยวสอนแล้วสอนแล้วครับ
เฮ้ยขา
แพ้
เอาไว้
ชนะครับผม
คู่ต่อมาคู่ต่อมา
คุณมาครับ
Round one. Fight!
เอาละครับมาเรามาสปินแรกกันดีกว่าขาขวาไปที่สีเหลืองนะครับผมขาขวาขาขวาไม่ออก
เลยนะโอเค
เฮ้ย
ดีมากดีมาก
มีลูกเล่นลูกเล่นระวังเถอะ
มือขวาไปสีแดงฮะ
เออนั่นแหละ
มือขวาไปที่สีเหลือง
ถูกต้องครับผม
มือซ้ายไปที่สีน้ำเงินก่อนยังไงเอา
ยังไงเมื่อกี้หลงทิศเมื่อกี้น้องกรหลงทิศนิดหน่อยนะฮะ
ขาขวาสีน้ำเงินเฮ้ย มือซ้ายไปสีเขียว
เดี๋ยวก่อนสีเขียวอย่าเลือกเยอะอย่าเลือกเยอะ
เอาขวาสีแดง
เฮ้ย
เฮ้ยมาขาซ้ายสีเหลือง
ขาซ้ายสีเหลือง
เฮ้ยวิกเตอร์ยังไงวิกเตอร์เฮ้ยมือซ้ายสีแดง
มันจะง่ายอยู่
เขาไม่มีใครยอมใครเลยครับเนี่ยขาซ้ายสีเขียว เฮ้ยง่ายง่ายง่ายนี่ง่ายนี่ง่าย
ยาวนี้
มือขวายกขึ้น
มือขวายกขึ้น อย่า
ขาซ้ายยกขึ้น
ว้าว
มือขวายกขึ้น
โอ้ มาก่อน
โอ
โอ้
้ ขาซ้ายสีเขียวที่เดิม
ไอ้คนนี้เขาไม่ยอมกัน
เขาไม่ทำไมเขาไม่ยอมกันเลยวะ
ไอ้มือขวาไอ้อะ
ขาขวายกขึ้น
ขาขวายกขึ้น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันไม่แบบ
คือ นับไหมนับไหมนับไหมตะกี้นับไหม
ไม่นับไม่นับ
ไม่นับนะไม่นับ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 เฮ้ยเขาไม่ยอมกันเลยละ
ถือว่ายัง
ไม่ยอมคนแพ้เราอยู่คนเดียวเท่านั้น
มือซ้ายสีแดง
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยล้มหรือเปล่า กี้เป็นลูกลิงเลยตะกี้ เฮ้ยสีเขียวสีเขียวพี่เจ้าใส่สีเขียวอยู่หรือเปล่าพี่เจ้าใส่สีเขียวอยู่หรือเปล่า เอาต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้วอย่าเพิ่งกำลังจะต่อจะต่อ
เฮ้ยต่อเร็ว
ต่อมือ เฮ้ยเฮ้ยมือขวาสีน้ำเงินขวาสีน้ำเงินขวาสีน้ำเงิน
โอ้ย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 ตะคริวตะคริว
มือซ้ายยกขึ้น
มือซ้ายยกขึ้น
มือขวาสีเขียว
โอ้ จะรีบพูดสิ
มีการสั่ง
ต่อ มือซ้ายสีเขียว
เป็นคู่ที่เรียกได้ว่ากินกันไม่ลงเลยนะครับ จับมือจับมือครับ และผู้ชนะรอบนี้ได้แก่วิกเตอร์
Round one. Fight!
เรามาดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะและได้ไปเจอผมกับวิกเตอร์ในรอบชิง <laughs> เพื่อไม่การเสียเวลา
หมุนเลยดีกว่าครับ
Let's go เฮ้ยหมุนจานมาโทษเอามือซ้ายลอยครับเอาถือว่าเริ่มไงเริ่ม
มือซ้ายลอย
เอามือซ้ายลอย
โอเคมือขวาอยู่สีแดง
ไงเนี่ย
ว้าวเฮ้ย
ขาซ้ายอยู่สีเขียวอะครับ
ขาซ้ายอยู่สีฟ้า เฮ้ย
โอเค
แต่สี Onglee นะเฮ้ยอย่าเท้าดิอย่าเท้าดิเฮ้ยอย่าเท้าดิ
เฮ้ยเขามีเทคนิคเขามีเทคนิค
ขาขวาอยู่สีแดงครับ
ขาขวา
โอ้ย โอ้ย เขาแย่งอาณาเขตเขาแย่งอาณาเขต
มือซ้ายอยู่สีเขียวครับผม
ซ้ายสีเขียว
ไอ้ตะเกียว
เอ้า
มือขวาอยู่สีฟ้า
มือขวาอยู่สีฟ้า เอ้ยเอ้ยมันชนเท้าว่ามันไม่ได้ไม่ออกไม่ได้ไม่ได้โอเคโอเค เอ้าเขาบอกมือซ้ายยกขึ้นอ่ะ เท้าซ้ายสีแดง
สีแดงครับ
โอ้ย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 
โอ้ยขาโอ้ย โอ้ยเปลี่ยนที่แล้ว
ไม่ได้ที่การ กินข้าวเย็นยังไง
อ๋อเอ้ยยังเลยอ่ะเดี๋ยวถ่ายเสร็จเข้าไปกินแล้วกันเนาะ
เฮ้ยไปกินด้วย ข้างหลังอ่านว่าอะไรบ้าง
อ๋อ
ต้องหมุนจาน
เอ้ยสงสารน้องๆเลย
มือขวา
มือขวาสีเขียว
โอ้พี่คิมบิดแบบ พี่คิมบิดหนีแล้วตอนนี้
ขาขวาสีเขียว
ขาขวาเหรอครับ
ใช่แล้วครับ โอ้โห เฮ้ยโอ้โหขาซ้ายสีเขียว
โอ้โห
ชิโม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สไปเดอร์แมน
ขาซ้ายสีฟ้า
เต้นรำเต้นรำ
ซ้ายสีแดง
มือขวาสีฟ้า อ้าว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 เอ้ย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  อ๋อเมื่อกี้เข่าคิมลงแล้วครับ
ถือว่าลงนะ
ใช่เมื่อกี้เข่าลงโอเคอองลีชนะครับผม โห คู่นี้นี่คือหนังสั้นจบไปหนึ่งเรื่องแล้ว
เดี๋ยวก่อน
โอ้
คอนหมดแล้ว
เฮ้ยตรงนี้เราจะแข่งรอบชิงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนพี่โอ้ย
โอเคก็ผู้ชนะรอบนี้ก็คืออองลีนะครับผม ถือว่าเป็นคู่ที่สูสีมากเพราะว่าแข่งกันแบบดูเดือดมากคือไม่มีใครยอมใครเลยฮะต่อไปก็จะเข้ารอบชิงแล้วนะครับผมอองลีวิกเตอร์กันนะครับผมรอบชิงครับ
เอาละครับก็มาถึงกับคู่ศึกตัดสินนะครับผมศึกชิงที่หนึ่งนะครับของลีมีอะไรจะบอกไหมครับ ยังไม่แพ้แล้วยังไม่เริ่มเลยไม่ได้คุณไปแข่งก่อนพี่กำมีอะไรจะพูดไหมครับ
เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
นี่เอาละครับดูแดงขนาดนี้ เราต้องไปดูดีกว่าครับว่าใครจะเป็นผู้ชิงชนะเลิศในการศึกแข่งการทรงตัวครั้งนี้ไปดูกันครับผมไป เอาละครับเมื่อทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เราจะให้กรรมการโชกุนนะครับเป็นคนหมุนกงล้อโชคชะตาครับผมหมุนเลยครับผม มือขวาสีเขียวครับ มือขวาสีเขียวเลือกให้ดี การเลือกของคุณเนี่ยมีผลต่อฝั่งคู่ต่อสู้เสมอนะครับมือขวาสีเขียว ได้ วิกเตอร์ดมหายใจเข้าไปขาขวาสีน้ำเงิน
โอ้ย
อุ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วยังไง
โอ้โหมาถึงก็ crossover กันแล้วทีเดียว
ขาซ้ายสีแดงครับผมเฮ้ย Onglee มันบล็อกทางว่ะ Onglee มันบล็อกทางว่ะช้าพี่กันช้าไปหนึ่งเก้า
อะไรนี่ไม่เหรอ
เอ้ยโดนถือว่าได้วิกเตอร์ได้รอดโอเคครับ
โอ้โหแย่แล้ว
ไปแล้วครับมือซ้ายสีเหลือง
โอ้ยเธอ
เฮ้ยเบาะ มือซ้ายนะมือซ้ายสีเหลืองนะ
อ๋อมือซ้ายเหรอ
มือซ้ายสีเหลืองนะ อ้าวยังไงล่ะ
ผมสับสน
เริ่มคุณเริ่มงงขวาซ้ายแล้ว
หมุน
เท้าซ้ายสีเขียว
ซ้ายสีเขียว Onglee จะไปยังไงล่ะครับทีนี้ต้องแย่งกันแล้วลอง Victor หรือ Onglee วิคเตอร์หรือ Onglee Onglee จะทำได้ไหม Onglee จะทำได้ไหมเติม Onglee ยังทำได้ครับผม
จะทำได้ไหม
ได้หรือเปล่า มือขวายกขึ้นครับ
เฮ้ย
ต่อไป
ของจริงเท้าซ้ายยกขึ้น
อะไรนะ
เท้าซ้ายยกขึ้นเท้าซ้ายยกขึ้น
โอ้ยวิกเตอร์ยังไงวิกเตอร์จะทำได้ไหมยังได้อยู่พี่กันได้ยกนะโอเค
เท้าซ้ายสีแดงครับ
ซ้ายสีแดงสบายหน่อย
อย่าดันกัน อย่าดันกัน
เท้าขวาสีแดง
โอ้โหเฮ้ยมีจำกัดนะอันเนี้ยมีจำกัดนะ
โอ้มากา
อ้าววิกเตอร์อย่างนี้คือ วิกเตอร์โดนตัดออกไหมครับ
วิกเตอร์ตัดออก
อย่างนี้คือ วิกเตอร์ตัดออกหรือไม่
เฮ้ยครับผมอันนี้ครับผม
แต่
เข้า
แต่เข่าโดนพื้นน่ะ
เข่าโดนพื้น
ขัดดี
ยังไงครับทีมงานว่ายังไงครับให้ไหมครับไม่ให้ใช่ไหมครับ
เมื่อกี้เข่าวิกเตอร์ลง
โอเคเข่าวิกเตอร์ลงพื้นวิกเตอร์ออกมาครับเก่งมาก ต่อไปศึกชิงระหว่างอันดับ1และอันดับ2นะครับไปครับหมุนครับมือขวาสีเขียว
โอ้โหแย่แล้วแย่แล้ว
ขาซ้ายยกขึ้น
มือขวายกขึ้นครับ
เอ้ยยังไงยังไงยังไงซิยังไงซิ เฮ้ย Onglee หรือเปล่า Onglee หรือเปล่า
มือซ้ายสีฟ้า
อาจจะเอ้ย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 อยากได้อยู่ได้อยู่ มือซ้ายสีแดง ยังไงยังไงมือซ้ายอย่างเดียวนะมือซ้ายอย่างเดียวมือขวาไม่เกี่ยว
ดูภาพ slow นะครับทุกคน
ยังไงครับยังไง เอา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  โดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่า เอาเลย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 ยังไง
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
ยังไงยังไงยังไงครับยังไงครับ ยังไม่โดนยังไม่โดนอย่าลงไปละอย่าลงไปละโอเค เฮ้ยคือตอนนี้กินอะไรเนี่ย มือขวาสีแดงโอเครอดรอด
มือขวาสีเขียว
ขาซ้ายสีเหลือง ยังไงยังไงเฮ้ยโดนพื้นหรือยังเนี่ย
เอานี่ยอมแพ้
เฮ้ยยังแต่ เฮ้ย เรียบร้อย
ไม่ไหวแล้ว
จบไปแล้วนะครับผมกับคู่ศึกชิงชนะเลิศโดยผู้ชนะได้แก่
ขาไม่มีแรงแล้ว
วิธีเช็คว่าขามีแรงหรือเปล่าก็ทำนี้เอาลี
ยืน
มือประสานกัน แล้วดันไปข้างหน้าแล้วโยกขาขวาขึ้นอย่างนี้
ก็แล้วนะครับ EP นี้ก็มีผู้ชนะแล้วครับผมนั่นก็คือพี่กันนชานนท์ของเรานั่นเอง มีรางวัลด้วยเหรอครับเนี่ย
เฮ้ย
มีรางวัลเหรอทุกคนเฮ้ยมงลงมงลงมงลง
โอ้โห
อ๋อใช่ว่า
อันนี้จริงเลยนี่
นี่นะครับแล้วก็ตำแหน่งนะครับ
มองลง
เจ้าชายกายยืดหยุ่นนะครับปรบมือ
แล้วก็กินก็เหมือนทำเหมือนเดิม
เย้
เฮ้ย
โอ้ยมีหมาย
ยินดีด้วยคุณคือผู้แพ้เอ้ยผู้ชนะของรางวัลสำหรับเจ้าชายกายยืดหยุ่นเช่นคุณ จะต้องเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาเพื่อให้สมเกียรติสมศักดิ์ศรีสมยศถาบรรดาศักดิ์มันคือสิ่งที่ทำให้คุณกลายเป็นคนที่มี balance ดีที่สุดในโลกใบนี้และของรางวัลก็คือ
แทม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  เฮ้ยอย่าบอกนะ
ที่วัดไข้ปะเนี่ย
นี่มัน
อะไรครับเนี่ย Mini peanut ball with hand pump
แกะไหมแกะไหมพี่
บับเรียบร้อยรั่ว
เป็นนอนไงเตียง
อ๋อ
อย่างนั้นแหละ
ยู เฮ้ยได้อยู่นะ จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ครับผมก็คือผู้ชนะนะครับเป็นอะไรนะ เจ้าชาย
เจ้าชายกายยืดหยุ่น
นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็ชอบไปด้วยกันกับพวกเรานะครับผมไงก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ให้พวกเราด้วยนะครับผมยังไงก็ขอฝากช่อง PROXIE นะครับผมแล้วก็ BROTHERS MUSIC ด้วยนะครับผมยังไงก็ หวังว่าจะมีโอกาสจะได้เดบิวต์ให้ทุกคนได้เห็นสักทีนะครับผมยังไงก็ระหว่างนี้ดูคลิปนี้ให้หายคิดถึงพวกเราไปก่อนนะครับผมหรือว่าจะสามารถดูคลิปย้อนหลังพวกเราได้นะก็มีทั้ง PROXIE Arcade EP เก่าๆนะครับแล้วก็มีทั้งเพลงที่เราทำ cover ด้วยคืนที่ดาวเต็มฟ้าแล้วก็เพลงรักนะครับผมก็สามารถดูได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยก็ไล่มาเรื่อยๆเลยระหว่างรอเพลงเดบิวต์พวกเรานะครับผมยังไงขอฝาก PROXIE ไว้นะครับในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนด้วยนะครับ
ผมแล้ววันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน